ตอนนี้คุณกำลังชม
สวัสดีครับโดดเด่นธรรมรงค์สาธิกุลครับ
สวัสดีค่ะ เบนเบญจมาศทองสว่างค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรายการ
ว้าวมอนอ
ว้าวมอนอรายการที่ตามติดชีวิตเด็กมอนอไปทุกซอกทุกมุมทุกหลืบเลยนะเจ๊
ใช่และตอนนี้โดดเด่น
เราอยู่กันที่ไหนคะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เลิศจังเลย
<laughs> อาคารเฉลิมพระเกียรติ
เราอยู่กันที่
72 พรรษาพระบรมราชินีนาถ
72พรรษาพระบรมราชินีนาถหรือว่า QS ของเรานะครับที่เด็กมอนอจะรู้จักกันดีเพราะว่าเป็นอาคารเรียนรวมทุกคณะทุกสาขามาเรียนที่นี่
ใช่ เรียนรวม พี่ชอบมากเลยอะโดดเด่น
ทำไมเหรอเจ๊
เวลาแบบมาใหม่ๆเนี่ยอุ๊ยวิศวะก็เรียนที่นี่อะอะไรประมาณเนี้ย
โอ๊ยทันตะเรียนที่นี่อ่ะ
เออคุณหมอเนี้ยนั่งเรียนกับคุณหมอโอ้
หมอฟันน่ะก็คิดเอ๊ะ ฟันเป็น verb หรือเป็น noun วะเอ้ยเลิศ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 วันนี้เราจะมารู้จักกับ
เนอะ
QS กันว่า QS มีอะไรที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันบ้าง
ใช่ เชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เข้ามาจะต้องมาใช้ประโยชน์ที่ QS นี้แน่นอน
ทุกคนใครไม่เคยมาแสดงว่าไม่ได้เรียนที่มอนอบอกเลย
ถูกต้อง
อ่ะตามไปดูใน QS กันดีกว่าครับผมไปเร็ว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใต้โถงตึก QS กันแล
ใช้
ว
่
ด้านหลังของเราคืออะไรคะพี่เบน
โรงละครเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะ
เราจะไว้สำหรับใช้ในการแสดงละครเวทีของชมรมต่างๆ
ใช่
หรือว่า
แล้วก็เวลามีคอนเสิร์ตมีดารา
ใช่
มีนักแสดงมาก็จะมาจัดแสดงที่นี่นั่นเอง
ที่นี่ หรือว่าบางทีมีตุ๊ดมาก็จะมาแสดงที่นี่
หนูมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะหนูตัวแบบใสๆเก๋ๆก็จะมาแสดงที่นี่
อ๋อถึงว่า โอเค มีคนดูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านโน้นครับว่าจะมีอะไรอีกบ้างเพราะว่า QS ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนบอกเลยว่างว่างว่างเลยไป
ใช่ กว้างมาก มากๆเลยโอเค เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
กันดีกว่าครับ ตอนนี้
โอเคค่ะ ใช่
เรามาอยู่กันที่ส่วนกลางของตึก
ตึก QS นั่น
QS ด้านหลังคืออะไรครับพี่เบน
ด้านหลังก็คือบริการไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเป็นศูนย์รวม
เป็นศูนย์รวมของนิสิตทุกคนครับเพราะว่าเราทุกคนจะมาเรียนที่นี่ตลอดอยู่แล้วก็คือถ้าอยากส่งของอยากรับของได้ที่นี่เลย
ไปที่นี่ติดต่อที่นี่ได้เลยรวมถึงต่อมาเป็นร้านถ่ายเอกสาร
รวมไปถึง ถ่ายเอกสารสะดวกรวดเร็วมากอยากถ่ายอะไรก็ที่ร้านนี้ได้ครับผมแล้วก็
ใช่ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็น
ศูนย์บริการข้อมูลนี้
ศูนย์บริการข้อมูลสำหรับนิสิตของมน
ใช่ครับผมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมน.สามารถมาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขอเอกสารต่างๆหรือว่าการหาห้องต่างๆก็ได้ครับผม
ใช่หรือ ใช่ค่ะ
อ๋อชัวร์ถ้าเงินหมดล่ะครับ
นี่ค่ะตู้ ATM ค่ะ
นี่ค่ะ ATM ด้านหลังนี้ค่ะมีทุกธนาคารทุกแบงค์ confirm
ไม่ไม่มี ATM อะครับ
ไม่มี ATM
ไม่คือแบบมาจากนอกโลกปะคะ
เออ
คือคนปกติแต่จะต้องมี
คน ใช่
ATM นะคะจริงๆ
หรือว่าที่บ้านยังส่งธนาณัติอยู่หรือเปล่า
เปล่า
นี่ไงไปรษณีย์ก็ได้ธนาณัติใช่
ไฟนี่ไปนี้ก็ได้ ประเด็นคือไฟยังเข้าไม่ถึงด้วยดูสิ
อ๋อโอเคยังจุดตะเกียงอยู่เลยใช่ไหมคะ
จุดตะเกียงจุด
อ่างั้นไปต่อครับต่อครับต่อครับ
เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าอีกที่หนึ่ง ค่ะและนี่ค่ะด้านหลังเราก็คือเป็นร้าน
ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็น
ใช่ซึ่งส่วนมากผลิตภัณฑ์สินค้านี้จะมาจากการวิจัย
งานวิจัยของนิสิตมเรารวมไปถึงว่าอาจเป็นสินค้าที่ทางมเราผลิตขึ้น
ใช่
สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ส่วนนี้ครับผมราคาย่อมเยา
ใช่สามารถซื้อไปเป็นของที่ระลึกได้ด้วย
ใช่ ราคาย่อมเยาคุณภาพสูงเก๋ไก่ไรเดอร์แน่นอน
แน่นอน โอ้ นี่โดดเด่นเห็นไหมว่า QS เราอะสามารถแบบมีพื้นที่จัดให้ได้นั่ง
นั่งนั่งนั่งทำอะไรอ่ะเจ๊
เออ เขาอ่านหนังสือช่วงนี้ใกล้สอบ
นางแอปหรือเปล่า
งั้นลองไปดูก่อนดีกว่า
งั้นเราไปถามเขาดูก่อนดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
เออเนาะ
สวัสดีนะ
เฮ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่โดดเด่นอยู่นี่ลูกอยู่นี่มาทางนี้
นางไม่ตอบอ่ะ เห็นสวยๆเหมือนกัน
แต่พี่ว่านู่นอาจจะ
เอาหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จากคณะไหนคะ
ค่ะ
คณะสาธารณสุขค่ะ
ขนาดนี้คุณเขาบอกว่าคนสวยเยอะ
คนสวย
ขนาดนี้
เยอะอ่ะแล้วพี่เรียนสาขาอะไรคะชื่ออะไร
อ่า ชื่อโอ้สองไมค์เลยเหรอคะอยาก
ใช่เดี๋ยวไม่ได้ยินค่ะเดี๋ยวไม่
เดี๋ยว
อ่
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
าพี่เอสค่ะ อาริยานาคสิรินะคะ อยู่คณะสาธารณสุขสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ
เอาพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
โอเคค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
พี่มาทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อ ก็จะสอบนะคะ midterm อาทิตย์หน้าก็เลยมาอ่านหนังสือค่ะ
ตั้งใจอ่านหนังสือจ้า
ตรงนี้อากาศเย็นมาก
อากาศเย็น
สบายเชียวเนี่ยค่ะรอบๆนี่ลม
สบายร่มรื่น ลมพัดตลอดนะคะคือแบบต้นไม้เยอะมากค่ะ
โกรกมาก
อยู่บ้านไหนเรียกโกก
กรมบ้านไหนลมพัดป้าเจ
ตรงนี้มี Wi-Fi ด้วยก็เลยแบบ
มีไฟเลย
แต่พี่ไม่มี
โอเค
มีไอโฟนน้องแบบมีน้องไม่มีอะไรเลยค่ะเจจริงๆน้องจนมาก
iPhone
ที่บ้านยังเขียนจดหมายอยู่เลยใช่ไหมคะ
งั้น
อ๋อมีไปรษณีย์ใช่ไหม
วันนี้ขอบคุณพี่เอสด้วยแต่ก่อนจะจากกันไปน้องรบกวนอย่างหนึ่งน้องมาจาก WOWMORNOR พี่เอสต้องทำท่าประจำรายการน้องให้ได้
ว้าว
แต่นั่งทำคงจะไม่ถนัดบอกน้องบอกเลยยืนทำดีกว่า
ใช่ต้องยืนนิดนึง
ขอรบกวนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องจะทำให้ดูก่อนต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้น3 4ว้าว ว้าว ว้าวมอนอ
อัน
ขอมากกว่าหรือเท่ากับนะคะพี่เอส
นี้แค่เล็กๆน้อยๆของโดดเด่นเท่านั้น
อันนี้แค่เล็กๆเฉยๆค่ะ
โอเคงั้นต่อไปเดี๋ยวเรา
อ่ะ พร้อมกัน
ทำพร้อมกันเลย
อ่ะ3 4 มอนอ
มอนอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคต่อไป ค่ะโอเคค่ะโดดเด่นตอนนี้เรามาอยู่อีกที่หนึ่งที่สำคัญมาก
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากของเด็กมอนเรศวรของเราครับผม
ใช่ นั่นก็คือกองบริการการศึกษานั่นเอง
กองบริการการศึกษาครับที่เราสามารถมาติดต่อขอเปิดรายวิชาต่างๆขอเพิ่มรายวิชา
ใช่
การย้ายคณะการย้ายสาขาต้องมาติดต่อที่นี่
พูดถึงว่าทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการเรียนของเรานั่นเองมาติดต่อได้ที่นี่ได้เลย
ใช่ครับมีปัญหามาติดต่อได้ที่นี่ครับผมเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องมาใช้บริการกัน
ทุกคนเลยใช่
ใช่ครับ รวมถึงการขอใบเบิกก็ต้องมาทำเรื่องที่นี่ก่อนสำหรับคนที่เป็นลูกข้าราชการด้วย
รวมถึงการจบการศึกษาเช่นเดียวกันก็ต้องมาติดต่อที่นี่เช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม เพราะคือทุกคนต้องหนึ่งครั้งในชีวิตต้องเคยมาใช้บริการที่นี่
ใช่
อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากของเด็กมน.ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่อ้าวโดดเด่น
เรามาอยู่กันอีกส่วนหนึ่งนะ
ใช่นะตรงนี้
ของ QS เป็นห้องเรียนค่ะสีสันสดใส
ใช่ดูโต๊ะเรียนไม่ใช่แล้ว
น่า ทำไม่ใช่หรอ
<laughs> เออที่นี่คือ
คือน้องนั่งเรียนที่นี่ตลอดเลยนะ
หนู
8 โมงปั๊บน้องมานั่งตรงนี้เลยนะ
โดดเรียนนะบ่าวโดดเรียนนะบ่าว
ป้าเรามานั่งอาจารย์นัดเรียนตรงนี้ตลอดเลยใช่8
เหรอ
โมงปั๊บมานั่งตรงนี้เลย
พี่ว่าหนูชักแบบว่ายังหนูได้ลงทะเบียนเรียนหรือเปล่า
เอ๊ะลืมอ่ะประเด็น
อ๋อ
ดูจากหน้าแล้วก็น่าจะเรียนหลายปี
เลย
อ๋อโอเค ไม่เกี่ยวกันนะอันเนี้ยเรามาเราแยกกันมา
เรามาเราแบบเปล่านะคะหนูออกหน้าแต่หน้าเด็กดูทรงผมก็รู้
ไม่ใช่แล้วที่นี่คือโรงอาหารนั่นเอง
โรงอาหาร เป็นที่ที่สำคัญที่สุด
สำคัญมาก
เพราะถ้าเราไม่มีโรงอาหารเนี่ยเราต้องตรากตรำออกไปกินกัน อ่ะนี่เราก็พาทัวร์ QS มาจนรอบแล้วนะครับผม
ใช่บอกแล้วว่ากว้างมาก
กว้างมาก
เดินจนแบบว่า
เหนื่อยมาก
เหงื่อ นี่
ก็บอกเลยว่า QS จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่สำคัญมากสำหรับเด็กมน.ของเรานะครับ
ใช่ตั้งแต่การเข้ามาปีหนึ่งจนจบปีสี่เลยนั่นเอง
ปี 1 จนจบปี 4เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ใน QS นี่อีกมากมายเพราะฉะนั้นก็คือพามาทัวร์กันก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคงกิ๊บเก๋เรก้ากันอยู่วันนี้
ใช่
สำหรับเรื่องการแต่งกายใน QS นะผมก็ฝากไว้ว่าขอเป็นชุดสุภาพแล้วกันเพราะว่าที่นี่มีทั้งอาจารย์รุ่นพี่แล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยเราครับผม
สุภาพ ใช่ ยิ่งถ้าน้องๆปีหนึ่งเนี่ยค่ะแต่งตัวมาน่ารักเนี่ยทุกคนจะชื่นชมมาก
ใช่ใช่แล้วทุกคนก็จะเอ็นดูรักใคร่
เอ๊ะนี่น้องคณะอะไรนะ
น้องสาขาอะไรคะอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วก็คือเรื่องของการไหว้ฝากด้วย
เออน่ารักมาก อืม ใช่ค่ะ
ทุกคนคือเข้ามาเจอคนโตกว่าเจอบุคลากรเจออาจารย์รบกวนยกมือไหว้
ยกมือไหว้
ครับผม
นั่นเอง
วันนี้ฝากแฟนเพจกันก่อนแล้วกันสำหรับรายการว้าวมอนอของเราสามารถติดตามได้ที่
ว้าวมอนอ
www.facebook.com/wowmon ครับผมมีทุกเทปทุกอย่างที่เราอัดไปที่เราถ่ายไปติดตามได้ในนั้น
ใช่ สามารถเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เข้ามาใหม่ได้แน่นอน
และพอกดไลค์ปั๊บแชร์ต่อเลยบอกเลยวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วล่ะ
ใช่ ใช่
ลากันไปก่อนดีกว่า
โอ้
เสียใจจังเลยยังไม่รีบยังไม่อยากไปเลยแต่แบบ
เสียใจอ่ะ
แดดก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วไงเราก็แบบเริ่มออกจากรูกันได้ละ
อ๋อโอเค
อ่ะโอเคนะครับวันนี้เราลากันไปก่อน
ค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมด้วยรายการของเราชื่อรายการว่า Wow Mornor บ๊ายบายคร
บ๊ายบัาย
บ